น้ำท่วมเลย เอฟ ซี ดูดิฮะ แต่ว่าปกปล่อยๆมาอีก นะฮะตรงนั้นน่ะน้ำท่วมนะฮะ เอฟ ซี โอ้ ว้าเลยโอเคเราไปต่อกันนะ เอฟ ซี โอ้ นี่นะฮะ ฟ้าก็ร้อง โอ้สุดยอดเลยท่วมโอ้ ยอดนะ เออ ยอดนะน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมนะ ก็ กำลังจะออกไปจากนั่นนะ เอฟ ซี มันหลบฝนกันนะฮะ เจอเลยนะฮะ ก็จะกลับแล้วนะออกไปแล้วนะฮะ เอฟ ซี เราไปต่อกันนะฮะ ฝนก็ตกนะฮะ อ่า โอเคครับ สวัสดีครับพบกับช่องทางผู้ ชาแนล นะครับมาถึงแล้วนะครับไปเช้าเย็นกลับนะฮะ ไปเร็วมาเร็วนะครับนี่นะพี่ฟลีกำลังทำกับข้าวอยู่ ที่ร้านปะโซนะฮะ อ่า มาดูบรรยากาศ ที่นี่กันนะฮะตอนเย็นแต่ว่าพี่ๆเขาก็ไปมุกดาหารกันหมดแล้วแหละนะฮะเขาก็ไปนอนที่นั่นเนาะ แต่ผมก็จะไป พรุ่งนี้นะครับมอไซค์นั่นแหละ เหมือนเดิมโอ้โห นะครับ อ๋อนี่นะฮะ โกเจ็ดแปดนะฮะ บรรยากาศ สวัสดีครับ เอ่อ รับยายจำลองไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ยายจำลองออกมาแล้วนะ
เมื่อกี้ไปหาแกที่บ้านมาแล้วครับ
แต่ไม่เจอ
เจอครับเจอ
อ๋อ
กำลังแต่งหน้าจะขึ้นไลฟ์อยู่เลย
ก็ไปกับ เอฟ ซี เขาคนหนึ่งแล้วมั้ง
อ๋อแกบอกว่าพรุ่งนี้ก็ตอนเช้าให้ไปรับแกที่
อ๋อ เอาไอ้วันนี้นอนที่นี่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
วันนี้นอนนี่ครับผม
นอนบ้านลุงเนาะ <laughs> นี่นะครับบรรยากาศก็กอง ในตำนานนะ เอ้ยใกล้ใกล้ค่ำนะ เอฟ ซี ผมก็เพิ่งมาถึง <laughs> นี่นะครับ เหลือแค่ความทรงจำ ห้วยบุงนะครับ บรรยากาศนะกกอกนะฮะ จะรู้ว่าพี่แดงไปไหมพรุ่งนี้
ก็ยังคิดอยู่
คิดอยู่เนาะ
อืม
นะฮะ
ว่าจะไปดีหรือเปล่า
อืมจะไปไหม ไปเถอะพี่ ไปให้กำลังใจ
ว่าอยู่แถวนี้
ฮะ
ว่าอยู่แถวนี้
ไปให้กำลังใจลุงสิ
ฮะ
ใช่ไหม ไปให้กำลังใจลุงสิ
กำลังใจอยู่ที่นี่ไง
อ๋อ กำลังใจอยู่ที่ไหน
อะไรวะ
ถ่ายพี่ไง
ไม่ต้องถ่ายหรอก
ถ่ายสิ
ข้างนอกมีที่ถ่ายเยอะคนเข้ามากันเยอะแยะตอนนี้
ถ่ายพี่นี่แหละไม่มี ไหนขับรถ
เอาเห็น เอฟ ซี เข้ามาอ๋อเฮียมันเกินเวลาเลย
เอฟ ซีเข้ามาบอกว่า
เอฟ ซี เข้ามาบอกว่าน้ำมันหมด
ใช่
ในขับรถภาษาอะไรพูดกันตรงๆดีกว่า
ทำไม
อ้าวน้ำมันหมดได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้
ก็หมดกลางทางไง
หมดกลางทางเลยไม่ดูดูเหรอ
หืม
เราถามหน่อยแล้วไม่ได้ดูหรือไงว่าหมดได้ยังไง
ก็มันหมดไป แล้วก็ต้องเข็นนะ ดีนะแบบมีคน ผ่านไปผ่านมาช่วยนะ
ฮะ
เออ
ในว่ามันเป็นความผิดใคร
มันความผิดผมนี่แหละ
ฮะ
เออ ไม่ใช่ความผิดใครเลย ความผิดผม
เรายังงงว่ามันเป็นไปได้ยังไงวะ